โครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัยนะคะ ซึ่งเป็นโครงการตัวอย่างของจังหวัดนครปฐมที่จะดำเนินการเพื่อให้มีผักบริโภคในครัวเรือนได้ตลอดทั้งปีค่ะ สร้างความมั่นคงทางอาหารแล้วก็ขยายผลไปทั่วจังหวัดนครปฐมค่ะ
จากที่เรารับนโยบายจากกรมการพัฒนาชุมชนมานะคะ ในเรื่องของโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัยนะคะ ประกอบกับช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระบาดในพื้นที่ของอำเภอดอนตูมนะคะ เราได้ประชุมทางประธานคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบล 8 ตำบล 69 หมู่บ้าน ในเรื่องของการปลูกผักนะคะเราก็ชี้แจงทำความเข้าใจว่าช่วงโควิดระบาดมีการแย่งกันกักตุนอาหารเยอะ ถ้าเราปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยเขาจะไม่ต้องออกไปแย่งกันซื้อ ไม่ต้องออกไปแย่งกันกินนะคะ มันจะเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับทุกครัวเรือนด้วย
ก็กลุ่มของเราก็คือมีประธานสตรีของ แต่ละตำบลค่ะ โควิดงวดแรกเลย จัดโครงการนี้เราก็ไปทำกันที่ตำบลดอนลวก ก็มีการแบ่งปันเมล็ด จากท่านประธานดอนลวกเพราะท่านประธานดอนลวกเนี่ยทำสวนเกษตรอยู่แล้วค่ะ
จากนั้นก็ขยายผลออกไปสู่ตำบลอื่นๆ โดยให้สตรีของเราเนี่ยเป็นพลังในการขับเคลื่อนนะคะ ร่วมกับทางผู้นำชุมชนหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ก็คือเราจะได้รับเมล็ดพันธุ์นะคะ จากกลุ่มสตรีนะคะ เราก็จะนำเมล็ดพันธุ์ตัวนี้ค่ะ ไปแจกจ่ายกับสตรีในกลุ่มของเรา แต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะนำเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ค่ะ ไปปลูกในพืชผักสวนครัวหลังบ้านเขา ก็จะมีผักสวนครัวที่ไม่ต้องไปหาซื้อตามท้องตลาดนะคะอย่างง่ายๆ เช่นพวกมะเขือแตงกวาใบกะเพรา อะไรเงี้ยค่ะ
พูดถึงพืชผักสวนครัวของอำเภอดอนตูมแต่ละบ้านก็จะมีการทำกันอยู่แล้วบ้าง ก็ปลูกเพิ่มนะคะ พอเขาปลูกเพิ่มเนี่ยอะไรที่เขาไม่มีเขาก็จะมีการเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันแบ่งปันกัน ในส่วนของอำเภอดอนตูมนะคะ นอกจากทำในระดับครัวเรือนนะคะ ซึ่งทุกบ้านเนี่ยปลูกผักกินเอง แล้วก็ทำในระดับของชุมชน ก็จะมีครัวชุมชนนะคะ อยู่ที่หมู่ 3 บ้านทุ่งพิชัยตำบลห้วยพระค่ะ เป็นแปลงผักระดับชุมชน ซึ่งทำให้สตรีของเราเนี่ยได้สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนนะคะ ได้ลดขยะนะคะ ลดมลพิษ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิดได้เยอะค่ะ ผลผลิตที่มันเหลือเนี่ยเขานำมาแปรรูป เอามาแปรรูปเป็นน้ำกระชาย อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นทำพวกแชมพูสระผมทำสมุนไพรหรือว่าไปทำจัดเมนูอาหารจานใหม่ๆ นอกจากนี้นะคะก็ไปจำหน่ายอยู่ที่ธนาคารธกส.ทุกวันที่ 10 นะคะ ทางผู้สูงอายุที่เข้ามากดเงินเบี้ยยังชีพเนี่ยเขาก็จะได้ลงมาซื้อผักผลิตผลที่ปลอดภัยนะคะ
ทำน้ำกระชาย ผสมน้ำมะนาวน้ำผึ้งก็นำไปขายที่ตลาดสุขภาพที่อุทยาน แล้วก็ธกส.ค่ะ แล้วก็แบ่งปัน ให้เพื่อนบ้านแล้วก็พี่ๆเขาทานกันนะคะแล้วก็ ที่เขากักตัวที่เขาติดโควิดอะไรเนี่ยเราก็เอาไปให้เขาทานค่ะ
สิ่งที่เราได้มาวันนี้ที่เรามาทำที่นี่นะคะ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน มีความสุขที่เย็นๆเนี่ยจะมีป้าๆยายๆมาเก็บผักที่นี่ สตรีก็มีความรักความผูกพันในเรื่องของการที่เราไปมาหาสู่กันตลอด
ข้อดีของโครงการนี้นะคะก็คือ 1 เลยไม่ต้องเสียเงินซื้อนะคะ 2 คือเราไม่ต้องเสี่ยงไปรับโรคระบาดข้างนอกนะคะ เพราะตอนนี้โควิดกำลังระบาดอยู่นะคะ 3 ก็คือเราได้เห็นน้ำใจของกันและกันนะคะ
สตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัยเนี่ยคือนอกจากได้ความมั่นคงทางอาหารแล้วเขายังเกิดความรักความสามัคคีกันในหมู่สตรีในครัวเรือนในหมู่บ้านในชุมชนนะคะเพราะว่าจากการแบ่งปันการเอื้ออารีกันนะคะทำให้เกิดความรักแล้วก็จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนต่อไปค่ะ
สตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย